I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Doing no cap. Only God wants you better.
โอเคก็กราบสวัสดีครับผมพบกันแล้วกับช่องพาเมียเที่ยวครับผมโอเคครับนะฮะหลังจากคลิปที่แล้วบอกสูตรสเต็ปเพิ่มความแรง รถป๊อปไปแล้วนะครับผมนะตามสัญญาครับผมนะฮะคลิปนี้ก็จะมารื้อเจ้าคันนี้นะครับผมนะนี่รถลูกค้านะครับผม เอามาจอดไว้ก่อนสงกรานต์แล้วตอนนี้ก็ หลังสงกรานต์แล้วนะครับผมก็ยังไม่ได้แตะเลยนะครับผมวันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะครับผมนะ หลังจากที่โอ้โหซัดใส่สงกรานต์แบบปวดเมื่อยกันไปหมดครับผมก็เลยจะมาทำการรื้อเครื่องคันนี้ออกมาก่อนนะครับผมนะแล้วก็จะรื้อทุกชิ้นออกเลยนะฮะ เพราะว่าลูกค้าจะให้ใส่อะไรนี่ อะไรที่ลูกค้าเตรียมมานะจับยัดเข้าไปแล้วก็ จูนนะฮะจูนให้จบๆครับผมโอเคเดี๋ยวจัดให้นะฮะนี่รถลูกค้าก็จะมาประมาณนี้ก็มีท่อติดมาด้วยนะครับผมนะท่อติดมาด้วยเครื่องก็ลูกค้าก็มาเดิมๆนะครับผมเดิมๆ ยังไม่ได้ใส่อะไรแต่งแค่ภายนอก โอเคเดี๋ยวเราจะ ยกเครื่องลงก่อนอันดับแรกนะครับผมนะเดี๋ยวมาเช็คดูว่าอันไหนใช้ได้อันไหนใช้ไม่ได้นะโอเคก็แจ้งลูกค้าไปนะครับผมก็ใช้เวลานิดนึงเพราะว่าแล้วแต่อารมณ์ช่างนะครับผม อยากทำวันไหนก็ทำวันไหนไม่อยากทำก็ไม่ทำก็ทำวันละประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงแค่นี้ครับผมทำเยอะไม่ได้ครับนะฮะเวลาไม่ค่อยมีครับผมนะก็ถ้าลูกค้ารับได้ตรงนี้ก็ เดี๋ยวจัดให้แบบแจ่มๆเลยถ้าไม่เร่งนะฮะถ้าไม่เร่งเอางานนะครับผมเดี๋ยวผมจัดให้แบบแจ่มๆอ่ะ บางคันก็ทิ้งไว้เป็นเดือนนะเพราะว่าผมรับงานทีละคันนะครับผมไม่ได้รับงานแบบหลายๆคันนะรับทีละคันคันนึงเสร็จแล้วก็จะแจ้งอีกคันนึงว่าจะเอามาทำอีกหรือเปล่านะฮะถ้าเขาได้ที่ทำใหม่ก็แล้วไปถ้าเขายังอยากทำกับเรา ก็ยกมาครับผมเดี๋ยวจัดการให้โอเคครับผมผมก็จะทำประมาณนี้แหละทำหลายคันไม่ได้ครับผมมันไม่มีที่จอดนะครับผม <laughs> ทำทีละคันดีกว่า ทำทีละคันนะฮะ เอาเสร็จไปทีละคันพองานดองก็ดองทีละคันนะดองทีละคันนี้แหละเพราะว่าผม ไม่ค่อยมีเวลาทำนะครับผมนะก็ทำแบบตาม feel โอเคเดี๋ยวมาลื้อกันดีกว่าฮะเสียเวลาเยอะ
2,000 years later.
โอเคครับหลังจากที่ยกเครื่องลงเป็นที่เรียบร้อยครับผมนะนี่ยกลงแล้วนะแต่ว่ายังไม่ได้ผ่านะครับผมนะ ยกลงเฉยๆก็เท่าที่เช็คดู ลูกค้าบอกรถไฟไม่มานะครับผมนะไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรครับผมอันนี้คือรอยเขาต่ออะไรจากอะไรมาเนี่ยทำไมเขาต่อมาอย่างนี้ครับผมนะดูเขาต่อตรงมาจากอะไรครับเนี่ย โอ้โหแบบ ชุดไฟแบบตัดต่อยับอะทำไมเขาต้องตัดต่อครับผม อันเก่ามันเป็นอะไรโอ้โหดู ยับเลย อันนี้ delay start เหรอ อันนี้เขาต่อมา delay start เหรออันนี้ไม่ใช่ของมันนะครับผมนะ delay start ไม่ตรงรุ่น แปลงมา ยับเลยด้านนี้ก็ สายคอยโอ้โหอะไรครับเนี่ย นี่มันใช่หรือครับ ลงกาวตรงนี้มันใช่หรือเนี่ย โอ้โหไม่น่าใช่นะครับผมนี่ยับ อันนี้ก็ตัดยับ เขาตัดทำไมครับเนี่ย โอ้โห น่าจะได้ต้องเบิกชุด สายไฟใหม่ทั้งคันอ่ะเอางี้ดีกว่าน่าจะต้องได้เบิกชุดสายไฟทั้งคันครับผมเพราะว่าผมขี้เกียจไล่ครับผม <laughs> ชุดไฟโอ้โหปวดหัวเบิกใหม่ครับผมนะฮะ น่าจะได้เบิกใหม่ชุดสายไฟอ่ะแล้วก็ มัดไฟ นี่ฮะโอ้โหรอย อันนี้รอยต่อมาใช่ไหมเนี่ยรอยต่อหรือรอยอะไรครับถ้ามันยาวออกมาอย่างนี้ครับผม ยับโดนยำมายับครับผมน่าจะเป็นแบบช่างแบบอาจจะไม่ตรงสายนะครับผมนะฮะโดนแปลง ชุดสายไฟมา แปลงดีเลย์สตาร์ทมายับเลยครับผมเป็นงานแบบเหมือนจะง่ายนะฮะแต่ว่าปวดหัวเจ้าของบอก รถไฟไม่มาก็อย่างนี้โอ้โหยาวเลยทีนี้ไล่ยาวเลยน่าจะได้เปลี่ยนชุดไฟทั้งคันดูทรงแล้วโอเคคลิปนี้ก็ รื้อออกดูอาการก่อนครับผม เดี๋ยวเรื่องสายไฟเดี๋ยวถามเจ้าของรถอีกทีหนึ่งครับผมนะถ้าผมไล่ไม่ได้ก็ยังไงก็ต้องเปลี่ยนยกชุดอะต่อมามั่วซั่วเลยวะผมก็ไม่ได้ถนัดแบบเรื่องระบบไฟด้วยไง พองูงูปลาปลาครับผมโอ้โหปวดหัวถ้าไล่แบบปวดหัวถ้าไล่ทั้งคันจับยก ชุดใหม่ดีกว่ามันมีขายอยู่นะชุดไฟแต่ก็ดูก่อนนะฮะมันจะได้ไหมเดี๋ยวชุดไฟไว้ที่หลังเดี๋ยวประกอบทำเครื่องให้เรียบร้อย นะฮะแล้วก็ชุดไฟมาเช็คที่หลังว่าจะเอายังไง เดี๋ยวให้ดูอะไรลูกค้าเอามาเอง ก็มีปักเกน แล้วก็ฝาครอบใช่ไหม คอลีดโอเค คอลีด อันนี้อะไรมือลิง นี่อะไรกองน้ำมันเครื่อง คาบู โอ้โห ปาก30โอ้โหรอสปากใหญ่เลยครับผมใส่ลูก48โอ้โหก็พอได้นะ เดี๋ยวลอง จูนให้ ก็มีอะไรอีก อุด2ที แล้วก็ อะไรวะเนี่ย ชุดน็อต ซีล น็อตซีล โอเคน่าจะน็อตเครื่อง อันนี้โชคใช่ไหมเนี่ย อันนี้โชคอันนี้น่าจะเป็น โชคจ็อกหรือเปล่าอันนี้จะต่ำนะครับผมนะ265มิล265น่าจะเป็นโชคของ ยามาฮ่าจ็อก ใส่ได้แต่ว่าท้ายจะต่ำก็เดี๋ยวใส่ให้ มาไงก็ใส่อย่างนั้น อันนี้อีกลังหนึ่ง สายพาน ใบพัด ชุดชามโอเค ชุดชามมา ชุดคัด ฝั่งท้าย นี่ ชุดคัดชุดท็อป นี่ประเก็นฝา แล้วก็ ชุดคิด48คันสตาร์ท น้ำมันเฟือง โอเคแต่เสาเสื้อไม่มีนะครับเสาเสื้อไม่มีมาใช่ไหม เสาเสื้อไม่มีนะครับผม เสาเสื้อไม่มี เสาเสื้อไม่มี น่าจะได้เพิ่ม เสาเสื้อมีน่าจะได้เพิ่มเสาเสื้อ ไป ก็ อาจจะมีขาดเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวค่อยแจ้ง เจ้าของรถ ประมาณนี้ แต่ชุดไฟน่าเป็นห่วงชุดไฟเดี๋ยว ค่อยรื้อทีหลังโอเค คลิปนี้ก็ เอาเครื่องลงแล้วนะฮะ เดี๋ยวก็จะรื้อทำความสะอาดอีกทีหนึ่งโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผมเดี๋ยวเจอกันอีก EP หน้านะครับผมนะว่าจะทำอะไรต่อไปครับผมเจอกันได้นะครับผมนะ สำหรับเจ้า Dio28 มันแน่นอน ยาวๆ